Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วนะในเวลาเย็นๆแห่งนี้นะลีกก็ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไปอยู่อันดับสูงๆแล้ว มองรู้สึกว่าตัวเองจะได้รับการ์ดก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะตัวพี่เองก็ยังลุ่มๆดอนๆนะ <laughs> ก็อยู่ rank Predator วู้ฮู้หรือ rank ทองของเรานั่นเองนะครับมีแต้มอยู่822เห็นไหมวันทั้งวันผมยังไม่ได้ตีเลยนะครับก็จากอันดับ7มันขึ้นมาอันดับ6ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ผู้นำมีแต้มอยู่940นะครับผมนะ ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวจะระเบิดศึกครั้งสุดท้ายนะเพื่อที่จะข้ามแหลงนะครับ <laughs> เราถามว่าผมเข้ามาทำไมล่ะการฟาร์มก็มีส่วนมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่ฟาร์มมันจริงๆไม่ได้ปะเห็นแพ็คนี้แล้วมันอดใจไม่ได้ปะ <laughs> มาเล่นแพ็คนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ไม่ได้เลยลีกเลิกไม่ตีมาเล่นอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ลีกเลิกมันก็ไม่เล่นอะให้มันได้อย่างนี้สิ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวที่มันแบบว่า ไม่ต้องเก่งมากก็ได้ขอให้มีเลือดนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวอ่ะตัวนี้ก็แล้วกัน เห็นท่าแล้วน่าจะสู้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ไปลุย ก็มันเป็นแพ็คที่แบบว่าเอ้ยน่าจะได้การ์ดง่ายๆนะครับแล้วก็ อาจจะได้ของแถมมาด้วยนะครับเราเริ่มก่อนด้วยอ่ะเอาทำอะไรมันก็ดูดีอ่ะโถ่เอ้ยมา <laughs> แกมี 1,700 ฉันไม่กลัวอยู่แล้วฉันโจมตีแก3แกก็ตายแล้ว <laughs> นานโจมตี2โอ้โหเดือดจัดๆเลยทีเดียว ทีนี้เราโจมตี3มันก็ตายแล้วใช่ป่ะไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่าจะถึง 1,700 หรือเปล่านะ เมื่อไม่มั่นใจก็ป้องกัน1ไว้ก่อนแล้วก็ <laughs> ทีนี้แหละมั่นใจแน่ <laughs> มั่นใจแบบสดๆมา เอ้ยโจมตี1โอ้โหยิ่งมั่นใจจัดๆเลยทีเดียวนั่นมาเลยยูเนีย <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3ถึงจริงๆด้วยอ่ะมาโถเอ้ยแล้วเราไม่เล่นตั้งแต่ทีแรกแต่ว่ามีค่าเท่ากันนี่นะให้มันรู้จักเวโรซีแรปเตอร์ซะมั่ง gen 2ด้วยวงเล็บ <laughs> หัวไฟชนะแล้ว ก็เป็นทรงหัวไฟในตำนานนั่นเองนะครับโอ้โหเด็กแว้นแห่ง Jurassic World the Game <laughs> เฮ้ยอะไรผ่านอีกโอ้ยจะได้เปิดการ์ดอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเล่นอะไรก็ดีไปหมดตอนนี้ยกเว้นลีกอย่างเดียวนะครับที่ยังลุ่มๆดอนๆเฮ้ย ตายแล้วกินเนื้อ2ตัวเลยทีเดียวอย่างนี้ก็ง่ายดิพี่ยกไป1ตัวเลยนะครับเลือกแบบไม่ต้องคิดใดๆทั้งนั้นเฮ้ยไม่เอาพี่ยบดีฝ่าพี่ยบเก่งเกินไปนะครับเอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาตัวนี้ไปอุ้ยสบายสบายดีเบอร์สบายดีบอมา <laughs> อย่าหาว่าฉันรังแกแกเลยก็แล้วกัน นะพี่แฟรงค์มา เอ้ยไม่ป้องกันป้องกันทำไมความแข็งแกร่งเรามันมี <laughs> ศัตรูคู่อาฆาตตลอดกาลของสายเนื้อนะครับผมก็ยังรอ ร่างไฮบริดของ คาโปสุคัต Gen 2นะกับอะไรสักอย่างลืมแล้ว <laughs> กับนกเขียวพี่นกเขียวนะครับก็ยังไม่เข้ามาสักทีนะครับรออยู่นั่นแหละไม่รู้จะรอไปถึงไหน มาเลย เนินไม่กล้าว่ะใจมันไม่ได้ไงโถ่เอ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ มาคาโปน้อย <laughs> ฉันขอโทษจริงๆแต่นายต้องเสียสละนะถ้านายไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะครับมา <laughs> ชิบหายแล้วโดนนานโดนสี่จริงๆด้วยนะครับโดนพี่แฝงตบก็ให้ พี่เขียวทำไมทำกับฉันอย่างงี้ ทำไมนายถึงโหดร้ายเอามาหิดอย่างงี้ สงสัยฉันจะเอาแกไว้ไม่ได้ซะแล้วแกมันเป็นภัยสังคม ขืนอยู่ต่อไปแกจะต้องจัดการฉันอย่างแน่นอน1 2 3นะครับอุ้ยยังเหลือ3ไม่ใช่ไม่ตายอ่ะไม่ธรรมดาเรา <laughs> ไม่นะตบก็ให้เรียบร้อย มาลูกพี่แกไปแล้วแกเลเวล38แกจะล้มฉันยังไงได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมา <laughs> เอ้ยโจมตีสี่นึกแล้วว่าแกต้องทำอย่างงี้นั่น <laughs> มาจัดการมันเลยโมโตสุคัตยาวมันไว้ ยังไงมันก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะฉันนี่แหละจะฟาดล้างให้หมดงาบไม่งาบเว้ยตบหน้าเขาให้นะครับอุ้ย 92,000โหดเกินไปเนี่ยเราอะโอเคเรียบร้อย แพ็คนี้ถ้าใครไม่ตีก็เสียใจแย่เลยนะครับโอ้โหทำไมของผมนี่ ฮึมๆเลยทีเดียวมีแต่พวกแบบ เก๋จริงๆเลยอะตัวที่ผมอยากได้ก็พูดตรงๆเลยนะครับนั่นก็คือสแคปนะครับกับ พี่ตะโขงนะผมอุ้ยแบงค์เขียวไม่ได้เลยอะแต่ไม่เป็นไรเอ้ย <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้เด้นี่มันจัดทีมมาแบบว่า อยากให้ผมกลัวใช่ไหมอยากให้ผมกลัวใช่ไหมอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งไม่เอา มันแข็งแกร่งเกินไปผมว่ามันชนะง่ายเกินไปไม่เอา อุ้ยตัวนี้ไม่ไหวปะนะอาการเอาอย่างนี้กับอย่างนี้แล้วกันทีแรกจะไป2ตัวแล้วมันไม่เท่มันไม่เท่อ่ะลุย นี่900กับ 1,100แล้วกูจะไหวไหมเนี่ย <laughs> อาการนี้จะไหวไหมเนี่ย ป้องกัน1ไว้ก่อนโอเคตาหน้าถึงมันจะไม่โจมตีผมป้องกัน2ก็ยังรอดนะมา <laughs> อย่าทำอะไรสเตโกซอรัสของฉันไม่ได้หรอกเอ้าโจมตีซะงั้นน่ะเปิดฉากด้วยความงดงาม แต่ตอนจบจะตะการตาหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับมา <laughs> จะทำให้รู้ว่าของใครจะตะการตาประกาศไดโมโพดอนอันนะไม่โจมตีแต่ stack ผมครบแล้วนะครับสบายดีเบอร์สบายดีบอ <laughs> มา เป็นอะไรที่เล่นง่ายมากเลยเอา มาใส่เข้ามาได้เลยฉันพร้อมอยู่แล้วจะเตะโอ้ยโจมตีหนึ่งเองว่ะโอ้ย ใจมันไม่ธรรมดา โอ้ยแต่มันมี stack 3เลยนะ ป้องกัน1 2 3 4 5นะครับแล้วเหลือไว้3โอเค โอ้ย มันเก็บไว้หมดเลยอ่ะชิบหายแล้วถ้ามันโจมตี7ผมว่ามันโจมตี6ไม่7นะครับน่ะ <laughs> เดาถูกจะจัดเลยทีเดียวโอเค <laughs> ฉันเล่นกับแกมานานแล้วเจ้าบอทกบฏ ฉันรู้ความทุกความเคลื่อนไหวของพวกแกว่าแกจะทำยังไงตายซะอย่าอยู่เลยงับ มีห่างให้ฟาดแตกงับซะงั้นนะ <laughs> โอ้ยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธร้ายก็ได้ก็สามารถล้มได้ไง ดูถูกคู่ต่อสู้เกินไปแล้วมึงเดี๋ยวตายสภาพนี้ไม่น่ารอดนั่นเห็นไหมบอกแล้วเอียดูถูกคู่ต่อสู้ตายหาไปเลยทีเดียว <laughs> สเตโกซอรัสกูไม่ได้เรื่องเลยจริงๆมาต้องเจอพี่แองกิโลนี่ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแม็กอย่างเงี้ยนี่ โอ้โหเตรียมห่างไว้อย่างดีแล้วก็โอ้โหกวาดลานเข้าไป สะอาดเลยทีเดียวพื้น เรียบร้อยวู้ฮู้ โอ้โหชนะจนแบบ รู้สึกว่าเหมือนแพ้ไม่เป็นเลยเนี่ยโอ้ยเนื้อหมดเลยอะแต่เราไม่กลัวเลยอะนกเราเยอะมาก <laughs> พูดเลยนกเราเยอะมากช่วงนี้เอาตัวนี้ไปก่อนเลยนะตัวหนึ่งนะครับแล้วก็วิ1,500 1,500เลยนะ อันตรายมากเลยนะ1,500 1,500เลยนะ 278ก็น่าสนใจนะ <laughs> 278ก็น่าสนใจนะแต่ว่าผมจะไม่เอานะผมจะเอาตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้แหน เน้น damage จะจัดเลยทีเดียวเลือดไม่ต้องไปสนใจไปเลย บรรดานกขยี้แหลก <laughs> มาเลย ป้องกันไหม ไม่ป้องวะเถอะ มาระดับกับนกเขียวอย่างเรา การป้องกันใดๆไม่จำเป็นทั้งนั้น เอ้ยเพราะว่าเรามันเป็นโลมมิ่งในตำนาน ป้องกัน1ป้องกัน2ดีป่ะ เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด <laughs> กลัวมันเก็บไว้4แล้วมันโจมตี4ไงผมเคยโดนนะครับบอทนี้มันชั่วร้ายมากพูดเลย บางทีมันมาเหนือชั้นมากนะครับเหนือเมฆเลยทีเดียวอ้าวผม stack ผมครบแล้วนะครับยังไงก็ ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นนะครับ stack มันเหลือเยอะมากเลยนะเหลือ6เลยนะเหลือ5เว้ย <laughs> นึกว่าเหลือ6ซะแล้ว โดนขย้ำอย่างแน่นอนนะครับเอ้าไม่โดนย่ำว่ะ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็เหลือไป3 <laughs> ฉันจะล้มแกด้วยตัวของฉันเองมาเลยมี8เลยวะ <laughs> สงสัยจะล้มไม่ได้ซะแล้ว เฮ้ยมันโจมตี7แล้วอยู่นะเฮ้ยโจมตี8ชิบหายแล้ว ตายสิสภาพนี้ โดนกัดก็ให้โอ้โห เอ้ยไม่ตายว่ะ เหลือ90 <laughs> โอ้ยโชคดีจะจัดเลยอะ <laughs> ถึงคราวที่ฉันจะต้องเอาแกคืนแล้วสินะตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเอ้ยโกรธแค้นจัดๆเล่นกันอย่างนี้โอเค มันไม่โจมตี7ด้วยอ่ะโอ้โหไม่เป็นอย่างที่ผมคิดนะเนี่ยบ้าที่สุดเลยทีเดียวมา <laughs> อยากจะมีกี่ตัวก็เข้ามาฉันจะกลับบ้านแล้วไม่ใช่อะไร ลาก่อยเกมมิ่ง <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิมาต้องเจอนกจีนซะหน่อย ชื่อซีอะไรอะซีเจียงโกนาทัศน์ <laughs> อะไรอะเพทัศน์หรือเปล่าช่างมันเถอะ <laughs> จะชื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะต้อง ปราบไมโครซะตรงนี้แล้วนี่นะโอเคเรียบร้อยจำชื่อไมโครไม่ได้ดูดิใช้อยู่ประจำ <laughs> อยากจะขำตัวเองจริงๆจำชื่อไมโครโปโซลัสไม่ได้ดูดิเอาอย่างนี้ก็ ฟาดเรียบเตียบตาบตายซะอย่าอยู่เลยบินขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็โฉบลงมายังกับอีแรงกระพือปีกเรียบร้อย มันเหมือนอีแรงจริงๆนะดู <laughs> ตัวนี้ผอมแห้งแรงน้อยจริงๆชนะแล้ว โอ้ยชนะจัดๆเลยทีเดียวยกสุดท้ายแล้วนะครับกับการ์ดทอง <laughs> เฮ้ย เอาจริงอะเนี่ย แข็งแกร่งไปแล้ว เราอ่อนข้อให้ไม่ได้แล้วนะอาการนี้เราต้องเอาจริงเหมือนกันนะครับเอาแพนโดล่าไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แพนโดล่าบ้าเลือดนี่จะไหวไหม <laughs> แพนโดล่าบ้าเลือดนี่จะไหวไหมไหวดิไหวดิโถ่ไอ้ damage น้อยสักกันหน่อยนึงแล้วก็เราต้องมีน้ำที่แบบว่าขยันยิ่งจึงชนะได้นี่ มีชื่อให้ด้วยขยันยิ่งจึงชนะได้ <laughs> อยู่ไหนวะน้ำที่มันจะไม่ได้ว่ะอันตรายจัดๆเลยผมต้องเอาโปโตสุคัตไปเล่นนะแล้วก็ ต้องมีพืชสักตัวหนึ่งที่มัน 380มันน้อยเกินไปว่ะ344 400 400โอเค ถ้าอย่างนี้ก็พอไหวอยู่พอได้ไหม ทุกคนว่าได้ไหมได้สิลุย จัดมายังลงตัว แต่ก็กลัวเหมือนกัน <laughs> จัดมายังลงตัวแต่ก็กลัวเหมือนกัน500ตรงนี้มีเท่าไหร่500เหมือนกันไม่ตายแน่ <laughs> ยังไงก็ไม่ตายแน่นำทัพโดยแพนโดร่ามาแพนเทอร่าดิมา ชื่อคล้ายๆกันแหละมาโอ้โหมาแล้วอ่ะ529นะครับ นำทีมโดยพี่เขียวเหมือนกันอ้าว <laughs> เล่นกันอย่างนี้ก็ได้พี่เขียวมา พี่เขียวกะจะเล่นตุกติกตลอดเลยอ่ะไม่กะชนน้องโต้งเลยอ่ะ <laughs> มา เอาชนโต้งแล้วโอเค ซึม แข็งแรงอย่างก็ ดุดเรกก้าเลยทีเดียว ยืนหยัดทุกสถานการณ์เพื่อเพื่อน ฉันทำได้จัดการมันไมโครเพื่อนนายทำได้ดีแล้วซึมไปแล้ว1,700 <laughs> พี่เขียวก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ ขอบใจสำหรับโอกาสที่ทำให้ผมชนะนะพี่เขียว <laughs> เอาโจมตี3ไปเหมือนกันสิครับสภาพนี้ เฮ้ยแต่มันก็ใช้ stack หมดไปแล้วไงอุ้ยสบายสบายดีเบอร์มาโจมตี1โจมตี2โจมตี3แล้วก็เหลือไว้เพื่อน2โอ้โหไม่ตายไม่ได้ใช้ด้วยไม่ถึงจริงๆ stack มันมีน้อย <laughs> มันเล่น deck เร็วไงพี่เขียวเขาเปิดฉากก่อนนะครับมา <laughs> เจอแกแม่งทุกยกเลยทีเดียวมาเดี๋ยวส่งกลับบ้านแท้จริงแล้วเอาโจมตี4นะครับเอ้ยไปเหมือนกัน 3,200 นะครับ มาออกมาเลย <laughs> ต้องเจอลาบาเลนร่างที่พัฒนาไปแล้วปกติฉันเป็นน้ำวันนี้ฉันเป็นกินพืชตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะโอเค พัฒนาการมาเพื่อชนะโดยเฉพาะนะครับนี่โคตรเท่ โอ้โหฟาร์มพระเอกมันอยู่ในตัวจริงๆ <laughs> ปัด เอ้ย ตะโขงหรือเปล่า เฮ้ย ตายแล้วสโคสุคัสแง่แก่เลยดูเห็นจมูกชัดเจน สโคสุคัส แล้วจะตะโกนทำไม <laughs> โอ้ย JW ไงตรงนี้แหละที่สำคัญที่สุดนะเรียกเดี๋ยวผมจะไปเฟสอย่างแน่นอนนะครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ <laughs> ปล่อยพวกนายไปก่อน จงขยันเข้าไว้ก่อนที่ตัวฉันคนนี้จะพุ่งทะยานไปยังดวงดาวแห่งนั้น <laughs> พอจริงแล้วดีฝ่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาเวลาไปตีลีกด้วยไหนจะตัดคลิปนี้อีกอะพอจริงนะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยละกันนะ ถ้ารักกันจริงก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วอย่าลืมเรียกพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาเลยเฟย